สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 โอลันลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูโบอีกครั้งนะคะและสำหรับในคลิปการสอนวันนี้นะคะคุณครูโบจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วย การคมนาคมค่ะพร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันค่ะ การคมนาคมคืออะไรการคมนาคมเป็นการเดินทางติดต่อขนส่งคนและสิ่งของต่างๆจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งซึ่งมีสามประเภทได้แก่ ทางบกทางน้ำและทางอากาศ การคมนาคมทางบกเป็นการเดินทางติดต่อขนส่งคนและสิ่งของต่างๆจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งโดยใช้ยานพาหนะที่เดินทางบนบก ผ่านถนนหนทางต่างๆเช่นรถจักรยานรถยนต์รถไฟ เรามาดูกันว่ายานพาหนะทางบกมีอะไรกันบ้างนะคะ รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์รถบัส รถไฟ รถไฟฟ้า การคมนาคมทางน้ำเป็นการเดินทางติดต่อขนส่งคนและสิ่งของต่างๆจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งโดยใช้ยานพาหนะที่เดินทางผ่านเส้นทางน้ำแม่น้ำทะเลลำคลองเช่นเรือชนิดต่างๆหรือแพ ยานพาหนะทางน้ำมีอะไรบ้างไปดูค่ะ เรือ เรือบรรทุกสินค้า เรือข้ามฟากเรือประมง เรือสำเภาเรือดำน้ำ การคมนาคมทางอากาศเป็นการเดินทางติดต่อขนส่งคนและสิ่งของต่างๆจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งโดยใช้ยานพาหนะที่เดินทางเคลื่อนที่ในอากาศเช่น เครื่องบินบอลลูนจรวด ยานพาหนะทางอากาศมีอะไรบ้างไปดูค่ะ เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ จรวดบอลลูน ประโยชน์ของการคมนาคมคืออะไรในการคมนาคมด้านต่างๆยานพาหนะแต่ละชนิดช่วยให้เราเดินทางไปที่ต่างๆได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นนะคะ ความปลอดภัยในการโดยสารยานพาหนะ การโดยสารรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์พึงปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ควรขึ้นหรือลงจากรถด้วยความระมัดระวัง และเมื่อรถจอดอยู่ สอง ควรแต่งกายให้รัดกุม ไม่เกะกะรุ่มร่าม เพราะอาจทำให้เสื้อผ้าเกาะเกี่ยวกับตัวรถขณะรถวิ่ง ทำให้เกิดอันตรายได้ สาม ควรสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งเมื่อโดยสารรถจักรยานยนต์ สี่ ควรนั่งซ้อนท้ายผู้ขี่รถจักรยานยนต์ และนั่งคร่อมบนอานที่จัดไว้สำหรับผู้โดยสาร ห้า วางเท้าไว้ที่พักเท้า ให้ปลายเท้าชี้ไปข้างหน้า ไม่ห้อยหรือลากเท้าไปกับพื้น การโดยสารเรือพึงปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง การเดินทางด้วยเรือทุกครั้งควรสวมชูชีพขณะอยู่บนเรือเพื่อความปลอดภัย สอง ต่อให้มีแดดแรงหรือฝนตกอย่างไร ก็ไม่ควรยืนหลบกระจุกจุดใดจุดหนึ่งของเรือ เพราะอาจทำให้เรือเอียงไปในทางที่มีน้ำหนักมาก ซึ่งมีสิทธิ์ทำให้เรือล่มได้ สาม ควรรอให้เรือจอดเข้าท่าให้สนิท แล้วค่อยลุกขึ้น จากเรือ การโดยสารเครื่องบิน พึงปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ไม่นำสิ่งของต้องห้ามขึ้นเครื่องบิน เช่น มีด ปืน อาวุธ วัตถุระเบิด สอง เชื่อฟังและปฏิบัติตามกฎระเบียบและคำแนะนำในการโดยสารเครื่องบินอย่างเคร่งครัด เช่น การรัดเข็มขัดนิรภัย การสูบบุหรี่ หรือการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรศัพท์เคลื่อนที่ สาม ควรตั้งใจฟังคำแนะนำและดูการสาธิตของพนักงานประจำเครื่องในเรื่องประตูฉุกเฉิน การใช้เรื่องชูชีพ และศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมจากเอกสารคู่มือที่มีให้เข้าใจ ตัวอย่างป้ายสัญลักษณ์ในการเดินทาง ป้ายหยุด ความหมาย รถทุกชนิดต้องหยุดเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้ว จึงให้เคลื่อนรถต่อไปได้ด้วยความระมัดระวัง ป้ายห้ามรถจักรยานยนต์ ความหมาย ห้ามรถจักรยานยนต์ผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย ป้ายสัญญาณจราจร ความหมาย ทางข้างหน้ามีสัญญาณจราจร ให้ขับรถช้าลงและพร้อมที่จะปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจรนั้น เรามาดูกันว่าในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูโบมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำนะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง ระบายสีภาพให้สวยงาม เป็นภาพยานพาหนะทางอากาศ นั่นก็คือเครื่องบินค่ะ กิจกรรมที่สอง ระบายสีภาพให้สวยงาม ยานพาหนะทางน้ำ นั่นก็คือเรือค่ะ กิจกรรมที่สาม ระบายสีภาพให้สวยงาม ยานพาหนะทางบก นั่นก็คือรถค่ะ กิจกรรมที่สี่ ให้เด็กๆระบายสีภาพยานพาหนะทางบกด้วยสีแดง ยานพาหนะทางน้ำด้วยสีฟ้า ยานพาหนะทางอากาศด้วยสีเขียว กิจกรรมที่ห้า ให้เด็กๆตัดปะภาพส่วนประกอบของรถที่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วนำมาติดภาพรถให้เป็นรถที่สมบูรณ์ เสร็จแล้วระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เรามาลากันไปกับเพลงนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ bye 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 สวัสดีค่ะ